มา เรามาลองดูกันดีกว่านะ ชึบ นี่นะทุกคนก็คือเดินได้แล้วนะ แล้วก็ นี่นะ ง่ายๆเลยนะ
I can hear the sound of thunder. I can hear the sound of rain. I can see the bright white lightning.
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม build a boat กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาทำการสอน วิธีสร้างขาหุ่นยนต์แบบง่ายๆนะ ก็คือสามารถสร้างตามได้ในมือถือเลยนะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นระบบแบบว่าคล้ายๆ autopilot นิดนึงนะทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ ไปดูวิธีสร้างกันเลยดีกว่านะทุกคน ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนั่นก็คือเราต้องมีไขควงนะ แล้วก็มีประแจนะทุกคน แล้วถ้ามีตลับเมตรด้วยจะยิ่งดีนะทุกคน เพราะถ้าเรามีตลับเมตรเนี่ยเวลาเรา สร้างอะไรมันก็จะเร็วนะทุกคน แบบว่ายืดบล็อกได้นั่นเองนะทุกคน โอเค วิธีสร้างก็ไม่ยากนะทุกคน ใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ที่ทุกคนจะมาสร้างหุ่นยนต์เลยนะ แต่ว่าตรงนี้ผมเอามาเป็นแค่ ฐานรองหุ่นยนต์เฉยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเราก็ต้องลบบล็อกนี้อยู่ดีนะทุกคน ก็ ผมก็จะใช้บล็อกไม้ในการสร้างแล้วกันนะทุกคน ใครจะสร้างยาวตามผมก็ได้นะ ไอ้ตรงที่รองเก้าอี้เนี่ยนะทุกคน ผมเอาประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็เอาเก้าอี้เครื่องบินนะทุกคน เก้าอี้เครื่องบินนะ ไม่ใช่เก้าอี้รถนะ ก็วางไปเลยนะทุกคน แล้วก็ ใช้ล้อนะ เป็นล้อแบบว่าล้อนี้นะทุกคน ไม่ใช่ล้ออันแบบนี้นะ ที่มันมีแบบมันดูมีรายละเอียดเยอะไม่ใช่นะ เราต้องใช้ล้อโง่แบบนี้นะทุกคน ติดไปเลยนะ และให้เราทำการปรับ เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่นะทุกคน ก็คือปรับ move นะทุกคน ให้เหลือ 0.5 นั่นเองนะ แล้วก็มาวาง แบบนี้นะ ก็คือให้มันตรงข้ามกันนั่นเองทุกคน ฝั่งนี้เราก็จะให้มัน อยู่มุมสูงนะ แบบนี้เลย นี่แล้วก็วางบล็อกไม้ไปได้เลย เอาจริงๆเรื่องของขาเนี่ยทุกคนแล้วแต่จะออกแบบกันเองได้เลยนะ แล้วผมจะออกแบบเป็นแบบง่ายๆนะทุกคน โอเค พอเราได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ เอาบล็อกอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าก็คือบล็อกนี้ก็จะทำให้มันล่องหนนั่นเองนะทุกคน เราก็จะวางไว้ตรงนี้เลย ยืดได้เท่ากันนะทุกคน นี่นะ แล้วก็วางไปแบบนี้เลย สามารถดูสเกลได้ตรงนี้เลยนะทุกคนว่าผมทำให้บล็อกมันยาวไปเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ให้เราทำการ เชื่อมไม่ใช่ดิใช้ไขควงนะทุกคนกดไปที่ 2A นี้นะให้เราเอา collision ออกนั่นเองทุกคนก็คือให้มันสามารถเดินทะลุได้นั่นเองนะแล้วก็เอา shadow ออกไปด้วยนะ ทีนี้เราก็ทำให้มันล่องหนเลยนะทุกคน โอเค เหลือไปกันต่อที่บล็อกไม้2อันนี้นะทุกคนตรงนี้กับตรงนี้นะ สำหรับใครที่เล่นในคอมแล้วไม่รู้ว่ามันจะรวบยังไงนะทุกคนให้เราทำการกด Ctrl นั่นเองนะ แล้วก็เอา Shadow ออกนะทุกคนให้แล้วให้มันล่องหนนะโดยที่เราไม่ต้องเอา Collision ออกนั่นเองนะทุกคนก็คือเราจะให้บล็อกนั้นนะเป็นบล็อกที่ช่วยให้หุ่นยนต์อ่ะมันเดินได้นะทุกคนแบบว่าให้มันเดินไปเดินตรงได้นั่นเองนะและขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ให้เราใช้ไขควงเช่นเดิมนะมาปรับตรงล้อตรงนี้นะทุกคน4ล้อนี้เลยนะ ให้เราปรับเป็นสีเหลืองนะแล้วก็ปรับ speed นะทุกคนเป็น5นะหรือจะเป็น10ก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ลองเป็น5ดูก่อนนะเพราะว่า5เนี่ยจะเดินได้ มั่นคงที่สุดนะทุกคนแล้วค่อยลองเป็น10นะทุกคน โอเคประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ให้เราทำการวาง คันโยกหรือว่าจะเป็นสวิตช์ก็ได้นะทุกคนแต่ผมจะวางเป็น คันโยกแล้วกันเนาะ วางไว้ตรงนี้นะทุกคน แล้วเราก็กดประแจนะทุกคนจะสังเกตได้ว่าล้อทั้ง4ล้อนะทุกคนมันไปเชื่อมกับเก้าอี้หมดเลยนะก็คือให้เราเอาออกนะทุกคน อ่ะ นี่ทีนี้มันก็ไม่เชื่อมกับเก้าอี้แล้วเราให้เราทำอีกรอบนึงไปเชื่อมกับ คันโยกแทนนะทุกคนโอเคแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนให้เราทำการลบบล็อกไม้ตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะแต่ว่าเช็คก่อนนะว่าเราได้ปรับ anchor block ไว้หรือเปล่านะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันตกนะเราให้เราทำการวางบล็อกทองนะทุกคน วางไปเลย ให้เราทำการปรับสเกลเป็น 0.5 นะทุกคน ชึบแบบนี้ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ปรับเป็น 0.2 นะทุกคน แล้วก็ปรับเป็น 0.5 อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน แบบนี้เลย โอ้ย ให้เราทำการ แบบนี้นะทุกคนยืดบล็อกไปให้แบบว่า ให้มันทะลุให้มันไปเชื่อมกับล้อนั่นเองนะทุกคนตอนนี้ก็คือมันแค่ติดล้อเฉยๆนะให้เราทำการ เลื่อนให้มันทะลุไปแบบนี้นะทุกคน นะข้างนี้ด้วยนะทุกคน วิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ชึบแล้วก็ขยับอีกหนึ่งทีนะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะ นี่เรียบร้อยนะทุกคนให้ทำการเอา collision ออกนะทุกคน ชึบเอา shadow ออกด้วยก็ได้นะใครจะทำให้ล่องหนก็ได้นะแต่ผมไม่ทำนะทุกคน อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะให้เราทำการกด save ได้เลยนะทุกคน นี่ save ไป เวลาเราจะใช้เนี่ยให้เราทำการใช้ไขควงนะทุกคนปรับ select all เอา anchor block ออกนะ ทีนี้มันก็จะตกลงมาละ มา เรามาลองดูดีกว่านะ ชึบ นี่นะทุกคนก็คือเดินได้แล้วนะ แล้วก็ นี่นะ ง่ายๆเลยนะ ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นความเร็ว 5 นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองปรับความเร็วให้เป็น 10 ดูนะทุกคน แล้วกด select all ได้เลยนะ แล้วทำการกด นี่ speed ของล้อนะทุกคน เราจะปรับเป็น 10 นะ ทุกคนว่า 10 จะได้ไหมนะ จริงๆ อย่าปรับ 50 นะทุกคน คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ถ้าเร็วเกินมันจะเป็นยังไง อันนี้สำหรับหุ่นตัวนี้ความเร็ว 10 ก็ยังได้อยู่นะ ก็เดินได้ โอเค เรามาลอง 50 กันดีกว่านะทุกคน มันจะแบบว่ามันจะดีดตัวเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยนี่ มันจะไม่เดินนะทุกคน มันจะบินเลยเว้ย นี่นะ ก็อย่าหาทำนะครับผม และสำหรับใครที่เล่นในคอมเนี่ยก็สามารถเอาไปเชื่อมกับเก้าอี้ด้วยก็ได้นะ แล้วเราก็ตั้งปุ่มได้เองเลยนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำเครื่องยิงระเบิดง่ายๆในคลิปต่อไปนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกปุ่มที่กดได้ยกเว้น dislike นะทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย